ปาดเบิ่งเห็ดผึ่งเขาขาวใหญ่พี่น้องบานนี่ โอ้ยแม่นเบิดครับผมเป็นสันเลยครับนี่นี่ครับ เป็นสันเป็นสันเลยครับปู๊ว่านพอเตยบ่ได้ขึ้นมาครับผม ไปหมาเห็ดบดก็ลงเลยปู้ยแม่นเบิดพี่น้องพอดีแกงเลยครับผมสวยๆอยู่ครับผม ผึ่งขาวๆครับ สวยๆเลยครับผมมีสวยๆจากดอกเนาะพี่น้อง โอ้ยเป็นเงาเลยครับผม ปาด ปาด อุ้ยคักแน่เถอะครับผมมัน ปาด เป็นเงาเลยครับผมอุ้ย จุ่มเลยครับผมปาดสวยๆเลยครับผม โอ้นี่ก็แม่นครับปาด สวยๆเลยครับ ดอกไม้สวยๆกำลังปงครับผม สวยๆครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแตกทุกคนทุกหม่องทุกบอนครับผม มื้อนี้ก็พอกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแตกเขาป้าแต่พ่อเตยคือเก่าแม่เตยก็ ติดภารกิจงานขาวดำครับผมมื้อนี้พ่อเตยก็สิ ฟ้าวขึ้นฟ้าวลงคือกันล่ะครับผม พาพี่พาน้องเขาป่าหาเห็ดบ่วาดไปหมานเห็ดบดเห็ดขอนครับผม มื้อนี้ไปลุ้นไปชมมึงว่าพ่อเตยจะหมานเห็ดหยังนี่ ไปลุยกันได้เลยครับผม ถามดอกแหล่แห่งหมานครับผม โอ้งามๆเลยครับพอดีดอกละค่ำ สวยๆเลยครับ อีกแล้วครับผม โอ้ครับอยู่ในไหนครับผม ดอกนี้งามไหมครับผม ตะปุเลย โอ้สวยๆเลยครับ งามๆครับผม ผึ้งขาวๆสวยๆเลยครับผม ปาดสะอ่อนครับ งามเลยครับผม สุดยอดครับ อีกสองดอกครับผมโอ้ย ผึ้งขาวใหญ่ครับผม เขาอ่า งามๆเลยครับ โอ้ดอกนี้อยู่ในอ่างใหม่ครับผมเอาได้บ่ โอ้สวยๆเลยครับผม แกงแสบเลยครับเห็ดผึ่งเขาเนี่ยนะครับผม สวยๆเลยครับเห็ดผึ่งเขาใหญ่ครับ ลุ่นไปครับพอเตะยาวๆครับผม อีกดอกสวยๆครับผม ปาดสุดยอดครับ พอดีดอกละค่ำครับผม ดอกนี้มาสวยแต่ละพี่น้องโอ้ยสวยๆเลยครับผม ตะปุอยู่ครับผม งามๆเลยครับ ป๊าดเบิ่งเห็ดผึ่งเขาขาวใหญ่พี่น้องบานนี่ โอ้ยแม่นเบิดครับผมเป็นสันเลยครับนี่นี่ครับ เป็นสันเป็นสันเลยครับปู๊ว่านพอเตยบ่ได้ขึ้นมาครับผม ไปหมาเห็ดบดก็ลงเลยปู๊ยแม่นเบิดพี่น้องพอดีแกงเลยครับผม ผึ่งเขาขาวใหญ่ครับ สุดยอดปู๊ย แม่นเบิดเด้อพี่น้อง พูดแม่นเบิดครับผมปู๊ยพูด สะอ่อนนี่ครับผมปาด สุดยอดครับผม เอาพ่อเตยขอตั้งกล้องก่อนครับผม เอามาแล้วพ่อเตยครับผม โอ้ยสวยๆครับดอกสวยๆเลยครับผม งามๆครับ เห็นไหมครับนี่โอ้ยงามเองครับผม สวยๆเลย ปาดสะอ่อนครับผม เมื่อวานพอเตยไปได้มากันมาเมื่อวานโอ้ยพอดีตูมเลยครับผม เงินไปครับปู๊สุดยอดครับ สองดอกครับผม แกงแสบด้วยครับเห็ดผึ่งเขาอันนี้ ผึ่งขาไงครับผม แต่ดอกสวยๆเลยครับ บานก็ยังบานงามครับผม อู้แม่นเลยครับผม ปาด อ้าวเถาก็มีครับ สวยๆเลยครับผม อืมงามนี่ครับผม เฮ้ยเงานี่ครับ สุดยอดเลยครับผม ปาดสวยครับ สวยๆครับผม กลุ่มแรกครับ สุดยอดเลยครับผมเห็ดผึ่งเขาครับ สวยๆอยู่ครับผม ผึ่งเขาขาวครับ สวยๆเลยครับผม สาแน่ขอโทษขออภัยเด้อครับผม อ่าอีกสามดอกสวยๆครับ สวยๆเลยครับผม เดินง่ายๆครับผม ป้าดอกสวยๆเลยครับผม ขาวๆครับสวยๆมือนี้ หมานี่เพิ่งขาวๆครับผม เอามินสวยๆครับผม สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ มินสวยๆจากดอกเนาะพี่น้อง อุ้ยเป็นเงาเลยครับผม พาด พาด อุ้ยคักแน่เถอะครับผมมัน พาด เป็นเงาเลยครับผมอุ้ย จุ่มเลยครับผมพาด สวยๆเลยครับผม โอ้นี่กระแมนครับพาด สวยๆเลยครับ โอ้ยมางามเถอะครับผม พอติดขอถ่ายรูปครับผม สวยๆเลยครับ โอ้ยสองดอกครับผม โอ้ยสวยๆครับ สามครับในกลุ่มนี่ สี่ครับผม สุดยอดเลยครับอ่า โอ้ย สุดยอดเลยครับผม หลายดอกครับผม สวยๆเลยครับ อืม ว้าย งามแต่ครับผม สวยๆครับ ดอกนี้แม่จ้อครับอุ้ยกลุ่มเดียวนี่ เป็นสีครับผมอ้ายพี่ แน่นเลยครับผม ปาดงามเองครับผม สวยๆครับผม ใกล้จะเต็มตาแล้วเด้อพี่น้อง อ๋อมันหมานครับผม สวยๆ เอาอีกดอกครับผม งามๆเลยครับ ขาวๆสวยๆเลยครับ สวยๆครับผมอีกดอกครับ โอ้แต่ดอกงามครับผม สวยๆครับ สองดอกสวยๆเลยครับใต้กอเตย สวยๆครับ งามโอ้ยอีกตัวนึงครับผม ตัวนึงครับ สวยๆเลยครับ แดงซี่ดอกแรกครับผม สวยๆเลยครับ โอ้ยังงามๆอยู่ครับผม สวยๆครับผม เผือกหวานดอกสวยๆครับผม สวย อีกดอกครับผม ปาดดอกนี้ก็งามเลยครับผม เออ ไปเรื่อยๆครับผม งามครับ เอาเห็ดหูหนูไปหมกก่อนพี่น้องมื้อนั้นโอ้ลูกสาวแซ่บแห้งครับผม หมกใส่ไผ่ตัวหอมๆครับ เพิ่งแดงสวยๆครับผม หมู่เพิ่นไปใส่น้อมื้อนั้นพ่อเต้ยก็ได้ หลายดอกครับผม สวยๆเลยครับ โพดโพดดอกพี่น้องเอ้ยบาน แม่นเบิดเด้อครับผมโอ้ สุดปลายปับเลยครับผม โอ้ถ่ายครับผม สุดยอดเลยครับ หูหนูครับผม ไม่ได้ปลูกก็มีกินครับธรรมชาติ ป้าจุ่มเลยครับ สุดยอดเลยครับผม เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ อืม โอ้สุดยอดครับผม พ่อเตยมากขนาดเด้อเฮ็ดหูหนูนี่ครับผม สุดยอดเลยครับ ส่วนคุณแม่นเบิดครับผม อ่ามื้อนี้ก็ พ่อเตยก็ขอสรุปผลงานของพ่อเตยเด้อมื้อนี้นะเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม มื้อนี้นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่เขาป้าแต่ผู้เดียวพ่อเตยคือเก่าครับผมมาหมานอยู่ครับผม พอได้เมื่อกินเมื่ออยากอยู่ครับเกือบเต็มตาครับผม พ่อเตยก็เลาะบ่โดนครับ เฮ็ดเผิงข้างลุ่มครับผม เห็ดหูหนูลูกสาวมาแข้งครับผม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ดเม่เต้ยพ่อเต้ยป่าเตกเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าเอาอาทุกคนทุกหม่องบอน ขอบคุณ เจ้าป่าเจ้าเขาแถบพ่อเต้ยหมานตลอดครับผม มืออื่นบ่แน่เด้อพี่น้องอาจจะบ่ได้เข้าป่าครับผมมืออื่น เพราะว่าอยากงานขาวดำครับผม เม่เต้ยก็อยากอยู่สามมือแล้วครับ เข้าป่าแต่พ่อเต้ย สุดท้ายนี่ก็สวัสดีครับผม